สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีปูนาต้มนะครับผมมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับกับข้าวของเราวันนี้มีอย่างเดียวกินง่ายๆนะครับผมปูนาครับกองทัพปูเลยคุณผู้ชมกินกับน้ำปลานะครับผม
กองทัพปู เบสิกเลย
เห็นแบบนี้นะ
สุดยอด
มันไม่ใช่เมนูที่ธรรมดาธรรมดานะคุณผู้ชม
หากินยากนะ
มันเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะครับผม
หากินยากด้วย
ใช่
มันเยอะมาก
มันเยอะหรือเปล่าไม่รู้วันนี้
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่า
ต้องจับจากน้ำหนักดูก่อน
ปูอ้วนหรือเปล่าถ้าปูอ้วนก็มันเยอะ
จะเลยปูอ้วน ปูอ้วน
คนอ้วนก็มันเยอะไงแล้วปูอ้วนมันก็เยอะ
โอ้ยมี
มีไหม
อยู่
มากินข้าวด้วยกันคุณผู้ชมกับข้าวบ้านๆง่ายๆครับผมวันนี้ อร่อยอร่อย
ผมชอบมากเลยนะปูนาเนี่ย
พี่ก็ชอบ
ชอบยิ่งกว่าปูม้าปูอะไรอีก
ถูกต้ม
มันเยอะ
ถูกต้ม
จะน่ารักแต่ก็ไม่
<laughs>
โอ้ยมันมากเลย
ถ้าฟันดีนะคุณผู้ชมกล้ามครับผมกล้ามเก็บไว้นะ
เก็บไว้
ข้าวเหนียวจ้ำออง
มันมาก
มันต้องตัวเมียมันจะมัน
นี่ตัวเมีย
หน้าแรงนะเนี่ยปูหน้าแรง
นี่ เราก็ทำอย่างนี้ เต็ม
หาตัวใหญ่ๆก่อน
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โหมันคุณผู้ชมเจอแล้วมัน เมื่อก่อนมันจะมีไอ้ปูตัวใหญ่ๆแล้วกล้ามใหญ่ๆคุณผู้ชมเห็นไหม
ปูกล้ามงง
นั่นแหละ
อันนี้นี่
อันนี้ยังบ่งงแต่ปูมันยังงงไงมาก มันจะใหญ่กว่านี้ตัวผู้อะ ตัวผู้ยักษ์
กล้าม มันฝ่อ
มันเป็นปูไข่อะ
อิงกันนะ
บอกมันกินได้
ดูนิ่มๆ
นี่
ไอ้
กองทัพปูเลยมีให้กิน
สุดยอดวันเนี้ย ของโปรด ปูต้มใช่ไหมพี่เกมต้มมา
ปูต้มปูต้ม
แกะง่ายหน่อยให้เป็นปูต้มอ่ะ มันจะไม่ติดเปลือกแบบนี้ นี่ <laughs> มองอะไร อยากกินเหรอ
ทำให้เลยนะ
ต้องให้ผมกัดให้นะถ้าจะให้ผมทำ ยอมไหมล่ะ
บ่
เอา เนื้อแน่นมาก
บางตัวก็ไม่ค่อยมีมัน มันต้องปูที่แบบมันลงรูแล้วคุณผู้ชมปูจำศีลแล้วอ่ะ
ไปขุดเอาอ่ะ
ใช่นั้นมันจะมันทุกตัวอันนี้หน้าเขาน่าจะจับมาจากคลอง
ประมาณนั้น ใช่
ไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่มีมันให้เราจ้ำอยู่
ใช้ได้ แหมถ้าไปอยู่กรุงเทพแล้วได้กินอย่างนี้นี่คิดถึงบ้านนะ เนาะ
อาหารแบบนี้คิดถึงบ้านนะ
แน่นอน
มันอยู่
หาตัวเมียก่อน ตัวเมีย่
ยิ งดองนะคุณผู้ชมดองเนี่ย
ลองไปทำแบบปูไข่ดองไหมพี่เอ็ม มันจะคือบอกอุ้ย มันตึกเลยตัวเนี้ย ปลาใส่หน่อย
บรรยากาศวันนี้ก็ดีคุณผู้ชมฝนก็ คึบๆมาก็ไม่ตกนะแต่บรรยากาศดีละ
ลมก็เย็น ลมเย็นมาก
ลมเย็นเฉยๆ
อุ้ย มัน
จ้ำน้ำปลามันจะหอม นี่ดีนะ ไม่ดีดีคุณผู้ชมถ้าให้ดีนะเราต้องหั่นพริกใส่หอมมะนาวบีบแต่นิดนึง
ข้าวคั่วหน่อยหนึ่งบ่
บอก
<laughs>
ยำแล้วกันนะ ไหนลองตัวน้อยดิ ตัวน้อยมันไหม
โอ้โหนั่งคำเลยมั้งนะ
ถ้าฟันดีก็ต้องคำ
เนี่ยตัวเมียเนี่ยพี่เกม
เอาหนักๆหน่อย นี่ไงคุณผู้ชม ตัวน้อยก็ใช่ย่อยนะ
โอ้โหตัวผมฟอดิ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะ
ปูหินครับปูหิน ตัวน้อยยังเรียกว่าปูหิน
มันก็อร่อยอะ ตัวใหญ่ กระดองมันไม่แข็งถ้าตัวใหญ่นะพี่เกมตัวเล็กอะ กระดองนุ่มกว่า
เคี้ยวได้เลยถ้าเราเคี้ยวอะตัวน้อยอะ
กรอบเลยอะ
นี่
เห็นไข่มันไหม เนี่ย
เห็น
เป็นเม็ดๆอย่างนี้แหละ
โอ้โห ตัวนี้มันขาวครับเต็มเลย นี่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 
สุดยอด โอ้ย
ฮะ ปาด โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย นี่อ่ะมันขาวไว้เห็นก่อน เต็ม
เมื่อกี้โอ้เสียดายจะรอให้มันเหลียงน้ำมา เดี๋ยวจบคลิปไปล้างน้ำ จบคลิปไปล้างน้ำเสียดาย นานๆเจอตัวมัน นี่ มันจะตัวเล็กแต่มันกินอร่อยนะ โอ้
หายป้อนมันก่อน
ตัวนี้ หนักหน้าดูเลยตัวเนี้ยอุ้ย
อุ้ยโอ้โห อันนี้เบาหย่องเลยเบาหวิว
ตัวนี้หนักอะ
ตัวเบาๆมันไม่ค่อยมีมัน
โอ
อุ้้
ย
ย
ว้าย อย่า โอ้ยคุณผู้ชม นี่แหละแจ็คพอต
เพิ่งเจอนี่ละมั้งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเยอะกว่านะ
แต่นี่ตัวน้อยไม่ได้นะมันก็พอกันนั่นแหละ
อุ้ยทั้งมันขาวทั้งมันเหลืองเลยดูดิ
จำเข้าไปคุณผู้ชม ไม่ได้อิจฉาดอก เขาก็เจอเหมือนกัน นี่
จิ้มน้ำปลาก่อนนะแล้วเราก็มาจิ้มอย่างนี้
คักเลยดู
โอ้โหมันมากเลยอะ ปูอย่างไอ้ที่มันอยู่เติมหินนะปูตัวสีแดงๆอะเขาเรียกปูอย่างวะ
นะ ปูหิน
ปู ปูหิน ผมเคยกินอยู่รอบสองรอบ ติดใจ
บ้านเราเหรอปูบ้านเราเนี่ย
ใช่ก็รู้สึกว่ามันจะอยู่บนดอยมั้งใครสักคนนี่แหละผมลืมแล้วเขาจับมาให้กิน
ปูผานะ
เนาะ
อยู่บนดอยอะ
ไข่มันเป็นสีแดงๆหน่อยอะ
ปูกำ ปูผาปูกำ
นั่นอะอร่อยมาก
ปูกำปูผาปูอะไรปูหิน มันอยู่บนภูเขาอ่ะคุณผู้ชม
น้ำสะอาดนะ
เราต้องไปก้านเอาตอนกลางคืน
ออกมาหากินแมลงนะ
ตอนวันมันจะอยู่ในรู ถ้าปูหินเราต้องไป จกอ่ะในวันอ่ะ
บันนี่แจ็คจะมีกับบุ้งนะ
บ่ค่อยมีแล้วเพราะว่าน้ำบนดอยมันแห้ง
ใช่
ขนาดน้ำข้างล่างปูนายังหายากเลยคุณผู้ชม
ไปไหนหมดหรอกโอ้ยนี่ดูเจอแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
เจออีกแล้ว
ไม่เจอดีจัง
มันเหลืองๆไง
อันนี้เจอแต่ตัว
ให้ยาวดูกะ
ไม่ค่อยมันเอาเก็บไว้ข้างล่างก่อน
ให้ยาวดูกะ
ขยันแล้วนักอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย หนักๆก็เจอแต่ปูน้ำครับ น้ำต้ม เก็บข้างล่างก่อน
ดูเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห เนี่ย
ไหนดู
สีมันแบบ
ไหนดู
เนี่ย
ไหนมาดูใกล้
ไม่ดู เข้าปากเลยดูใกล้ๆ
กับนี้
มัน
อีกแล้วสองคำคุณผู้ชม
กินเพลินเนาะ
ข้าวเหนียวหมดแล้วอะ
เรากินเพลินมากเลย โอ้โหเนื้อแน่นมากเลยตัวเนี้ย นี่ โอ้โห ตัวเล็กแต่สุด มัน อุ๊ย นี่ก็หนัก
หนักน้ำ
ใช่หนักน้ำ มีอยู่นิดนึง โอ้โหอะไรไม่รู้ที่ดิน
โอ้ข้าวเหนียวหมดเลยคุณผู้ชม
ล้ำอ่ะ ช่วยมันได้
โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินเมนูบ้านๆนะครับปูนาต้ม
อร่อยมาก
กินกับน้ำปลานะครับผมข้าวเหนียวจ้ำไปนี่มีทั้งหอมน้ำปลามันปูนะครับ
โอ้โห มัน
กินหอยมายังไม่สะใจมากินปูอีกนะ
เอา ปูอิ่มอ่ะ
ไม่อิ่มอ่ะเนาะ
หิวแล้ว
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย